ทุกวันหลังจากกลับจากโรงเรียน น้องนีน่าจะวิ่งแต่ที่ตู้รองเท้าหน้าบ้าน และนั่งลงคุยคนเดียว ดาแอบฟังอยู่ห่างๆ ได้ยินลูกพูดว่า วันนี้ที่โรงเรียนมีไอศครีมด้วยนะ เธออยากกินไหม ดาคิดว่าลูกแค่สร้างเพื่อนในจินตนาการตามวัย จึงไม่ได้เอะใจอะไร วันต่อมารองเท้าคู่โปรดของนีน่าหายไปหนึ่งข้าง ดาหาจนทั่วบ้านก็ไม่เจอ เมื่อถามนีน่า ลูกสาวตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉยว่า เขายืมไปใส่เดินเล่นน่ะแม่ เขาบอกว่าพื้นข้างล่างมันเย็น ดาเริ่มรู้สึกแปลกๆ เพราะข้างล่างที่ลูกหมายถึงคืออะไร คืนนั้น ดาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียง ตึก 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 เหมือนคนเดินลากเท้าช้าๆ ในทางเดินหน้าห้องนอน เมื่อเธอเปิดประตูออกมาดู เธอพบรอยเท้าเล็กๆ ขนาดเท่าเท้าเด็กประถมวัย แต่เป็นรอยเท้าที่เปื้อนคราบน้ำมันสีดำสนิท กลิ่นเหมือนดินเน่าโชยคลุ้ง รอยเท้านั้นเดินมาจากหน้าบ้าน และหายเข้าไปในห้องของนีน่า ดาตัดสินใจไปเช็คที่ตู้รองเท้าหน้าบ้านตอนตี 3 เธอค่อยๆ เปิดประตูตู้ทีละชั้น จนถึงชั้นล่างสุดที่มืดมิด เธอเห็นรองเท้าคู่ที่หายไปของนีน่าวางอยู่ แต่มันถูกยัดไส้ด้วยเส้นผมสีดำยาวจนเต็มรองเท้า และที่มุมตู้ เธอเห็นดวงตาเล็กๆ คู่หนึ่งจ้องกลับมา พร้อมเสียงเล็กแหลมกระซิบว่า แม่ดา ขอยืมรองเท้าแม่ใส่บ้างได้ไหม ดาอุ้มนีน่าหนีไปนอนบ้านย่าทันที แต่เมื่อเปิดกระเป๋าเสื้อผ้าของลูกออกมา เธอก็ต้องกรีดร้อง เพราะข้างในนั้นมีรองเท้าส้นสูงของเธอวางอยู่หนึ่งข้าง และมีเศษนิ้วมือเล็กๆ สีซีดเซียวถูกทิ้งไว้ข้างใน พร้อมกระดาษที่เขียนด้วยลายมือเด็กว่า เราตามมาส่งรองเท้าให้จ้ะ